เดินทางสะดวกใกล้ บี ที เอส หมอชิตและ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อต้องที่นี่เลย คอนโดลุมพินี วิวประชาชื่นพงเพชร สอง เดินทางสะดวกเลยใกล้เดอะมอลล์งามวงวาน ตลาดบองมาเช่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sofa bed ปรับนอนแบบนี้ได้เลย โต๊ะยาวเอาไว้ทำงานแบบนี้เลยค่ะ ดูโซนห้องนอนค่ะ ได้เป็นเตียงนะคะ ขนาด ห้า ฟุตแบบนี้เลย ตู้หัวเตียงนะคะ เป็นชั้นแบบนี้เลยเก๋ๆ ใครที่เป็นสายแต่งตัวนะคะ ตู้ built-in นะคะ ใส่เสื้อผ้าได้แบบจัดเต็ม พร้อมกับตัวกระจกเต็มตัวนะคะ ดูห้องน้ำกันเลยค่ะ ตัวนี้ห้องน้ำเราปูกระเบื้องให้ใหม่ยาแนวให้เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องครัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นครัวยาว built-in แบบนี้เลย พร้อมกับมีตู้ใส่ของไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะมีปลั๊กให้เรียบร้อยเอาไว้ติดเครื่องดูดควันก็ได้เช่นกันค่ะ ระเบียงกว้างมากค่ะทุกคน สามารถวางเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่ได้เลย หรือว่าจะไปใช้บริการส่วนกลางก็ได้ มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญที่นี่ส่วนกลางมีทั้งสระว่ายน้ำมีบริการรถรับส่งที่จอดรถในร่มค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะที่ Fyne Estate นะคะ รีบๆเข้ามากันนะคะ